เอาละครับผมกราบสวัสดีเขียดผู้มีแก่และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะฮะ อันนี้ต่อจากเมื่อตะกี้นี้เลยนะครับผมก็อาจจะตัดช่วงออกไปนะ เพื่อที่คลิปมันจะได้ไม่ยาวมากเกินไปนะครับ อันนี้ผมเล่นต่อเลยนะป้า let's go ตอนนี้ผมรับบทเป็นน้องเหมยแล้วนะฮะในที่สุด <laughs> กว่าจะรับบทเป็นน้องเหมย แม่ง ผ่านมา 3-4 part เลยนะ โอ้ทีวี สวัสดีครับ คุณผีตู้ <laughs> ผีตู้กดน้ำ ซึ่งไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยผมไม่กลัวแล้วล่ะ ขอหน่อยดูซิว่าได้อะไรมา วู้คืออะไรอะ เสบียงเติมความสดชื่นของรุ่นพี่ ผลิตภัณฑ์นี้นะฮะทุยผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นเป็นพิเศษนะโดยรุ่นพี่และความจริงใจอย่างแท้จริงในระดับหนึ่ง คุณไม่สามารถหาได้จากที่อื่น ลองขวดใหญ่ถ้าขวดเล็กไม่ถูกใจคุณแล้วก็โอ้โห
啊！
ขอบคุณแค่รุ่นพี่
傻爆眼！
อะไรกันเนี่ย บ้าหรือเปล่ารุ่นพี่โอ้ <laughs> ต้องบอกว่าน้องเหมยเป็นคนที่เรียกว่าไงอะคือภูมิต้านทานเรื่องผีนี่คืออยู่ระดับเต็มร้อยเลยนะฮะ <laughs> คือไม่กลัวผีเลยอะ เอาละเพราะฉะนั้นกูต้องสวมบทบาทเป็นคนไม่กลัวผีใช่ไหม <laughs> อาจัดให้เราต้องไปไหนอะไปหาเทียนมา ตรวจสอบห้องใต้ดินก่อน ขอบคุณครับ ห้องใต้ดิน อ่ะตรวจสอบ น้องเหมยยังไม่เคยเห็นห้องใต้ดินนะฮะ เดี๋ยวพาน้องเหมยมาเที่ยวชมก่อน นี่ประตู มีประตูด้วย
搞什么啊？
นี่มันอะไรเนี่ย
这什么锁？搞得跟艺术品一样。
ไม่เห็นตัวล็อกแบบนี้มาก่อนเลยอะ
以前锁不是长这样吧？
ไม่เหมือนกับที่เคยใช้เลยด้วย
笔记上说的钥匙，该不会就是这个？
นี่มันกุญแจที่พูดถึงในข้อความบันทึกนี่หว่า
有够麻烦。
ระวังนะ เหนื่อยเอาการแน่
我记得宿舍2 楼还有什么房间？
ฉันจำไม่ได้ว่าเห็นห้องโถงแบบนี้เลยอะ งง น้องเหมยงงนะฮะ โอเค งั้นเราจะพาน้องเหมยขึ้นไปหาไอเทียนดีกว่า ไอเทียน ไอเทียนโดนผีจับกดน้ำไม่นะ โอ้ my god เสียงอะไร โอ้โห มึงเปิดประตูให้กูไหม กูจะไปหาไอเทียนไม่นะ ไอเทียนมันอยู่ชั้น4ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ ใช่ป่าวะ ช่างแม่ง ลืมแล้ว <laughs> ลืม น่าจะชั้น4นะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค มีอะไรบ้างเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีคุณผี อะไรเนี่ย คู่มือโครงการครั้งที่58คู่มือโครงการพร้อมบทสรุปโดยละเอียดนะฮะ โดยคงไว้ซึ่งการทดสอบการนับขั้นบันไดแบบเดิมๆ เราไม่ทราบว่าคู่มือโครงการนี้เก็บไว้ที่ใด หลังจากที่ค่ายพักชั่วคราว คู่มือโครงการทั้งหมดก็หายไปในอากาศ สมาชิกค่ายปี 2012 นะฮะ มีสือเหวียฉิงนะฮะ แล้วก็เจ้าซินเฉียว แล้วก็ชางเขยฉาง <laughs> อ่านถูกอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะ รวมแล้วประมาณ6คนได้นะฮะ อะไรอะ ไดอารี่ ผลการทดสอบออกมาแล้วฉันคิดว่าตัวเองคงได้ไปเรียนต่อที่โรงเรียนการศึกษาพิเศษของมหาลัยไทเปนะแล้วเธอล่ะเธอยังมุ่งมั่นอยู่กับการทดสอบความสามารถทางวิชาการทั่วไปอยู่หรือเปล่าหรือจะรอสอบวิชานี้ที่หลังหรือไม่งั้นถ้ายอมซิ่วตอนนี้วันหยุดหน้าร้อนก็อยู่ไม่ไกลแล้วนะล้อเล่นล้อเล่นเกรดของฉันออกมาแล้วกลางๆอ่ะอาจไม่ได้ไปต่อที่มหาลัยไทเปกับเธอแล้วต้องขอโทษด้วยนะแต่ทั้งที่สัญญากับเธอแล้วว่าจะทุ่มเทกับการเรียนเพื่อที่จะได้ไปโรงเรียนเดียวกันนะฮะแต่ฉันไม่ถนัดวิชาวิทยาศาสตร์สักเท่าไหร่เลยให้ตายเถอะถ้าฉันสอบไม่ผ่าน GSAT ก็ว่าจะลองสอบรายวิชาดูแต่ถ้าเกิดไม่เข้าท่าอีกฉันคงต้องไปโรงเรียนมหาลัยตรงหูแทนแล้วล่ะมึงพลาดแล้วล่ะมหาลัยเนี่ยมึงพลาดมาก <laughs> ได้ยินว่าคณะสื่อสารมวลชนนั้นน่ะสอนดีมากเลย <coughs> ขออภัยด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> เสมหะลงคอ <laughs> ต้องขออภัยด้วยจริงๆโอเคมาต่อพยายามให้เต็มที่อย่าเพิ่งยอมแพ้นะถ้าสุดท้ายอะไรอะไรไม่เป็นไปตามที่วางแผนไว้ฉันก็อาจจะไปสมัครเรียนต่อที่มหาลัยตรงหูกับเธอก็ได้เห็นว่าที่นั่นน่ะเป็นมหาลัยต่างจังหวัดที่มีวิวกับอากาศดีมากๆและฉันลองหาข้อมูลมหาลัยดูบ้างแล้วฉันว่าคงอาจจะลงเรียนคณะประวัติศาสตร์อะปลถ้าอยากได้คนติวสอบก็บอกมานะเพราะเราอยู่ใกล้ๆกันนี่เอง รักกันมาก คือยอมไม่เข้ามหาลัยที่ตัวเองชอบแล้วมาอยู่มหาลัยตรงหูกับเพื่อนนะฮะ จัดว่าเป็นคนที่รักเพื่อนมาก น่าจะเก่งอะไรโอ้ยเจ้าน่าน่าน่าเหมือนไหมข้อมึง
搞什么啊？
<laughs> อะไรเนี่ยฮะ ใครเคาะประตูฮัลโหล
钥匙跟被封起来的房间，
กุญแจกับห้องปิดผนึก เป็นไปไม่ทั้งสองที่จะมีอยู่จริงเลยนะเนี่ย
真的假的？还真的都有。
แม่งไม่กลัวเลยวะ โอ้โหแรงเคาะมึงมหาศาลมาก
哦，
โอ
假鬼假怪。
้ แม่งอะไรวะเนี่ย โอ้ยใจเย็นน้องเหมยใจเย็นๆพี่ <laughs> เอาอย่างนี้เลยเหรอ
嗯，
อุ้ย
真的假的？
เอาจริงเหรอ
还真的闹鬼！
นี่หลอนสุดแล้วเหรอทำได้แค่นี้เหรอ
哎，我警告你，这只臭鬼！
โอ้ยฉันเตือนเลยนะไอ้เจ้าผีกูไม่กลัวมึงหรอก
别以为你这样做我就会怕你哦！
เพราะสิ่งที่มึงทำอ่ะแม่งโคตรไร้ส้นตีนเลยไร้สาระมาก
当自己是哪根葱？是鬼就可以伤害无辜啊！
ไอ้ที่แกทำแล้วแกคิดว่าฉันมีสิทธิ์กลัวล่ะบอกเลยว่าไม่ได้ผลอ่ะ
我们欠你死了！有本事不会去找害死你的人报仇啊！
ถ้าแกแน่จริงแล้วก็ ไม่ไปไล่ตามคนที่ฆ่าแกเล่า
哼，
เฮ้อ
会怕就好。
สิ่งที่ฉันคิดอ่ะถูกไหมล่ะรีบไสหัวไปเลยไอ้ผีบ้า
我看啊，你一定是做了什么见不得人的事，
ตอนเนี้ย ฉันเห็นนะว่าเธอต้องทำอะไรที่มันร้ายแรงและปิดซ่อนเอาไว้แน่อยู่หลังประตูนี้
这里面藏着什么惊人的秘密？好啊，
ดีมากอยากเล่นเกมใช่ไหมล่ะ
来玩！我就不相信打不开这个门。
เปิดประตูบานนี้ออกแล้วรู้กันเลยโอ้โหมึงเก่ามาจากไหนเนี่ย <laughs> มึงเก่ามาจากไหนน้องเหมย เมื่อกี้ผีนะเว้ยผีนะไม่ใช่ โอ้ยโทษโทษโทษมึงไม่กลัวเลยเหรอ <laughs> เป็นเรื่องจริงนี่คือกูเห็นปลาล่าคนแรกเลยประกาศหอพักที่ห้อง216ประกาศสำคัญเนื่องจากน้ำที่ซึมเข้าผนังห้องนี้นะทำให้เกิดการรอยร้าวแบบรุนแรงห้องนี้จึงไม่สามารถใช้งานได้ในขณะนี้ห้องจะถูกล็อกเพื่อความปลอดภัยนักศึกษากรุณาอย่าเข้าไปในห้องนี้หากท่านต้องการจะเข้าห้องนี้เพื่อวัตถุประสงค์อะไรบางอย่างโปรดติดต่อสำนักงานเจ้าบ้าน โอเค แต่เราก็ เอาตีนถีบไปแล้วด้วย <laughs> แต่ประตูมันล็อกนี่อะไรอ่ะ ไม่ได้รับไอเทมที่ใช้งานได้ คืออะไร เหมือนเป็นตารางธาตุหรือเปล่า ตารางธาตุนี่ว่ะโอ้โหมึงขยันจัดแบบแปะหน้าห้องไว้อ่านเลยเหรอโอ้โห เป็นเด็กเคมีแน่ๆเลยเนี่ย ตารางธาตุผมจำได้เลยตอนที่เรียนอยู่โรงเรียนเก่าอ่ะโอ้โห แม่ง จำได้แค่ออกซิเจนไนโตรเจนอะไรสักอย่างนี่แหละ 2-3 ธาตุเองมั้ง <laughs> แม่งรกสมองมาก มันเยอะจัดคุณผู้ชม แบบปวดหัวมากตอนนั้น แต่สนุกดี ยอมรับว่าสนุก โอเคฮะ แล้วเราต้องไปไหนอะ ต้องไปไหนเนี่ย เข้าห้อง216เพื่อสอบสวน เข้าห้องไปไม่ได้ งั้นต้องลงล่างละมั้ง โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอดู แถวนี้มีไหมกระเป๋าตังค์ หยิบไม่ได้ เอ้ย อ้าวประตูนี้เปิดได้ อ้าวตอนแรกเปิดไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะ ไหนดูซิห้องนี้มีอะไรบ้าง คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กทำงานผิดปกติ โอเคไม่มีอะไรนะฮะแค่โน้ตบุ๊กแบบเสียเฉย อ๋อเหมือนห้องซ่อมเนาะ อุ๊ย มีเตียงนอนด้วย อะเดะนี่อะไรเนี่ยกระดาษรหัสผ่าน เอ้ยกระดานอะไรล่ะกระดานรหัสผ่าน <laughs> ขอโทษทีข้อความสามารถเข้ารหัสใหม่ได้ผ่านกระดานรหัสผ่านเพื่อไม่ให้ผู้อื่นอ่านได้นะฮะกระดานนี้ยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการไขปริศนาได้อีกด้วยลองถอดรหัสบางรหัสดูบางทีคุณอาจได้รับข้อมูลที่คาดไม่คิดก็ได้ อ๋อ ใช้คู่กับตารางธาตุ เมื่อกี้ไอ้ตรงห้อง216มันมีแม่กุญแจใส่รหัสมันปิดไว้อยู่ไงล็อกไว้อยู่ อาจจะต้องใช้ไอ้แผ่นกระดานนี้สีแดงเนี่ยไปไขรหัสตารางธาตุก็ได้นะ ลองดูดิ โอ้โหอย่าบอกนะกูต้องมาแกะตารางธาตุอะ แม่งยากอยู่นะ โอ้โหนี่ไงชัดเจนนะ อะไรวะเนี่ย กด A เพื่อพลิกได้ WS สลับให้เฉยคือเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมขอดูเลขไอ้ตรงที่แม่กุญแจก่อน เลข2หลักนะฮะแต่ละช่องจะมีเลข2หลัก เลข2หลัก เลข2หลักน่าจะหมายถึงไอ้เลขตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยที่มันเป็น41 42 43อะไรเงี้ยน่าจะหมายถึงรหัสตรงนี้ มี A กับ D ด้วย คือต้องให้มันลงล็อกใช่ปะ ต้องหารหัสที่มันลงล็อก นี่ไง เอ๊ะเดี๋ยวทำไมตัว A เป็น106วะ ลองเขียนก่อนเดี๋ยวผมจำก่อนนะต้องเขียนมาไม่งั้นผมลืมแน่นอน แป๊บนึงคุณผู้ชมครับขอเขียนก่อน A เป็น 106 นะฮะ ส่วน B ก็เป็น 91 อ้าว D ก่อน D เป็น 43 นะฮะ D 43 C 81 โอเคฮะ C 81 โอเค ตอนนี้ผมได้รหัสแล้ว A จะเป็น 106 นะฮะ ส่วน B ก็จะเป็น 91 C จะเป็น 81 D จะเป็น 43 แต่ประเด็นก็คือ ไอ้ตรงรหัส A เนี่ย มันเป็นเลข 3 หลัก ทั้งที่ตัวที่ต้องไขรหัสมันมีอยู่แค่ 2 หลักทั้งหมดเลย งั้นผมจะเรียงลำดับเลข B C D ก่อน ส่วน A เนี่ยผมจะค่อยไล่ๆดู ใช้วิธีแบบนี้เลยนะฮะ วิธีการไล่รหัส <laughs> นะ โอเค ลองดูก่อน B จะเป็น 91 มีป่าววะ 91 ไอ้เหี้ยไม่มีกูหน้าแตกเลยนะ มีป่ะ ไม่มีว่ะ เฮ้ย ไม่มี B ไม่มี อ่ะ เดี๋ยว ลองไป C ก่อน เฮ้ย ไม่มีว่ะ 81 ก็ไม่มี D 43 มีป่ะ 43 D ก็ไม่มีคุณผู้ชมครับ เฮ้ย ไม่มีเลยว่ะ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวก่อน กูเดาผิดเหรอวะ อ่ะ ลองดูก่อน เอ้ย C 41 เมื่อกี้ C เราได้ 81 นะฮะ แต่รอบนี้เป็น C 41 A 30 A 30ส่วน B 99 B 99 D 79เอ้ยได้แล้ว A 30 B 99 C 41 D 79 โอเคฮะ ลองดู อ่ะ รอบ 2 ถ้าไม่ได้กู ก็งงต่อไป <laughs> นะ โอเค 30 ขอให้มี ขอให้มี 30 โบเชะมี โอเค แล้วก็ B 99 B 99 มี C 41 C 1 มีว่ะ เอ้าได้แล้วยูฮูสุดยอด ฉลาดซะไม่มี
我看你还可以消失多。
เอาละไหนดูซิว่ามึงชอบอะไรหรือเปล่า ฮะ <laughs> ถีบประตูเลย อุ้ย ขอบคุณครับที่ปิดให้ด้วย <laughs> ไม่กลัวเลยเหรอ เฮ้ย นี่มันเต้าชิงเฉียวนี่ว่ะ อ้าว นางเอกเรา ถ่ายคู่ใครวะเนี่ยกำลังกอดอย่างมีความสุข ดูเหมือนจะเป็นภาพของซินเฉียวและคนอื่น ภาพถูกฉีกครึ่งจากตรงกลาง นี่มันเป็นอุบัติเหตุหรือว่ามีใครจงใจทำ นี่มันห้องใครวะเนี่ย ผมอยากรู้ว่านี่ห้องใคร ห้องนางเอกเหรอ ห้องนางเอกเก่าหรือเปล่า เฮ้ยเจ้าโป๊ะเมงลงหามาโปรด โอ้ โหเว้ยเนยแม่ง เอ้ย อะไรอะ เครื่องรางเก่าแก่ คอยพิทักษ์รักษาพื้นที่มหาลัยให้สงบ และปราบผีชั่วร้าย ภัยพิบัติที่คาดเดาไม่ได้อาจเกิดขึ้นหากคุณคิดกล้าท้าทายพวกมัน ในวันเดียวกันในปี 2012 นักศึกษาหญิงคนหนึ่งกำลังจะข้ามสะพานคิมิโคโมดาเมชิ โคโมดาเมชินะฮะ อ่านถูกหรือเปล่าวะ แต่ทว่าบังเอิญไปทำเครื่องรางที่สะกดไว้ตรงสะพานหลุดออก และนั่นคือจุดเริ่มต้นแห่งฝันร้าย ไอชิบหาย ใครมันทำ ใครมันไปเดินสะดุดจนยันหลุดออกวัดเดี๋ยวกูรู้นะไอ้เปรตเอ้ย จะกระทืบให้จมดินเลยแล้วกัน แม่ง เฮ้ย นี่นางเอกเรา แล้วก็มีไอ้เหย่าด้วยนะ อีก3คนอีก4คนนี่ผมไม่รู้ว่าใครอะแต่ไม่ใช่เพื่อนเราอะ น่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นก่อนหรือเปล่าตามธรรมเนียมเจ้าหน้าที่ค่ายจะถ่ายภาพหมู่ร่วมกันและเก็บรักษาไว้ในสำนักงานเพื่อเป็นที่ระลึกนะฮะอย่างไรก็ตามภาพถ่ายในปีนี้เป็นภาพถ่ายเดียวที่ไม่มีที่ไหนเลยที่จะพบบางคนถึงกับบอกว่าคนในรูปดังกล่าวไม่มีชีวิตแล้วในขณะนี้ที่ด้านหลังภาพเขียนว่าภาพถ่ายกลุ่มเจ้าหน้าที่ในค่ายปี 2012 การล่าท้าผีที่สะพานตั้งคำสาปจะประสบความสำเร็จ
新桥学姐，
มี ซินเฉียว
难道2012 真的出过事？
มีอะไรเกิดขึ้นในปี 2012 กันแน่ 2012 มันต้องมีอะไรแน่ๆหรือว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว
钥匙，
กุญแจต้องเป็นสิ่งที่เธอปกป้องเอาไว้
他想保护的就是这个吧？难怪一直阻止我进来。
เป็นสิ่งที่เธอพยายามที่หยุดฉันลงให้ได้
大天说的没错，我太T K 了，
เทียนพูดถูกฉันควรเชื่อมั่นและศรัทธา
要想办法赶快超度他，
ฉันต้องหาวิธีสะกดวิญญาณ
不然
ของเธอเร็วที่สุดเพราะฉะนั้นเราตายกันหมดแน่
我们都会没命。
โอเคครับ เอ้ย กูได้กุญแจแล้วมึงมาเลยใช่ไหม ก็มาดีครับ มาไม่กลัวเฮ้ยโจแบะยางโอ้ยเต๋า
没事吧？
嗯，
เป็นไรหรือเปล่า
学长，
สบายดีเต๋อที่ถามแบบนี้เพราะนายเห็นผีด้วยงั้นเหรอ
你会这样问，是不是也遇到鬼了？
เฮ้ย อุ้ย
该死的女鬼！
บ้าเอ้ยไอ้ผีหน้าโง่นั่น
学长，你放心，
ไม่ต้องห่วงเต๋อ
我跟大天已经找到对付女鬼的方法了。
เทียนกับฉันน่ะรู้วิธีรับมือกับผีตนนั้นแล้ว
真的吗？
งั้นเหรอจริงเหรอมันได้ผลงั้นเหรอ
可靠吗？
不知道，
ไม่รู้อ่ะแต่ฉันอ่านจากบทความ
一本书上面写的，说是什么超度大全。
สำหรับการปราบผีอ่ะ
本来我也不相信，
ฉันเองก็ไม่อยากจะเชื่อนะจนกระทั่งเราเจอดาบแล้วก็กุญแจด้วย
可是真的被我们找到什么七星剑跟钥匙。
好，那你要多小心新桥学姐。
ได้ ระวังตัวด้วยนะซินเฉียว
哦，学长，你也觉得学姐怪怪的哦？
เธอเองก็คิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะมีแบบผิดปกติกับซินเฉียว
算是吧。
ก็ว่างั้นแหละ
你看，想到当初是谁提议数阶梯的，
เธอแนะนำให้เรานับจำนวนขั้นบันไดดู
就觉得超级毛。
นี่แหละที่ทำให้ฉันขนหัวลุกอ่ะ
我猜学姐可能早就被女鬼附身了。
ฉันว่านะซินเฉียวต้องถูกผีเข้าแน่ๆแบบนานหลายปีแล้วอ่ะ
那接下来你打算怎么做？
แล้วเธอวางแผนจะทำไงอ่ะ
要先把大家都找回来，
ก่อนอื่นเราต้องพาทุกคนกลับมาให้ได้ก่อน
我担心他们会有危险。
จะไม่ห่วงความปลอดภัยของทุกคน นะ
然后等大天回来，我们两个再一起去把女鬼超度掉。
จากนั้นเมื่อเทียนกลับมา เราจะไปขับไล่ผีกัน
好，
ได้เลย
那找人就交给我，
จะตามหาพวกเขาเอง
你们就专心超度。
ส่วนเธอก็จัดการตรงหน้าเลย
好，不过学长，
ก่อนเธอจะไป
我可以先拜托你一件事吗？
ขอถามอะไรบางอย่างได้ไหมอะ
大天他去厕所去超久都还没有回来，
เทียนน่ะ จะไปฉี่แล้วแต่ยังไม่กลับมาเลยจะไม่ว่านะถ้าเกิดจะเข้าไปห้องน้ำชายอะ
虽然要我去男厕是没差啦，既然学长来了，还是你去比较好吧。
แต่ไหนๆเธอก็มาแล้วเอาเป็นว่าไปดูให้หน่อยแล้วกันได้
也好。
<laughs> 谢啦。
อ่ะขอบใจ เชี่ยเชี่ยนะฮะเชี่ยเชี่ยแปลว่าขอบคุณนะฮะไม่ใช่ด่านะ <laughs> เชี่ยเชี่ยแปลว่าขอบคุณนะครับผม <laughs> ถ้าด่าก็ไอเชี่ยนะ
对了，学长，你过来的时候没遇到其他人吗？
แล้วเธอไม่เห็นใครมาเลยเหรอ
没有。
ไม่นี่
好吧，
ก็ได้แต่หวังว่าเหยินเหยาจะไปเจอเธอนะ
我还想说文耀学长会不会去找你。
他不会来了。
เขาไม่มาหรอก
嗯？
ทำไมอ่ะ โอเคเราต้องเอานี้ไปใส่หรือเปล่าวะ เอ้ยเราต้องไปไหนเนี่ย เดี๋ยว ค้นหาอ้าวไปหาเทียนนี่ว่าเอ้านึกว่าต้องมาห้องใต้ดิน ไอเทียนอยู่ชั้น4ถ้าจำไม่จะมาวางทำไมเนี่ยเอ้า <laughs> เดี๋ยวถีบแม่งเลย ผีกูไม่กลัวเลยโอ้โห น้องเหมยนี่คือโดนใจผมมากฮะ <laughs> เป็นคนไม่กลัวผี จัดไป อ้าว cutscene อะไรอีกอะ
新桥学姐那边，你想好要怎么办了吗？
หารู้วิธีหรือยังอะ
唉，
คืออะไรวะ
要是把女鬼超度掉，学姐就可以恢复正常，当然是最好。
ถ้าเราสามารถกำจัดผีตัวนั้นได้ ทุกอย่างอาจจะกลับมาเป็นปกติก็ได้รวมถึงซินเฉียวด้วย
万一不行呢？
这种事
ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันเองก็ไม่รู้แล้วว่าต้องทำไงต่อ
问我，我也不会知道。
如果要杀了学姐才能救大家，
ถ้าเราจำเป็นต้องฆ่าเธอล่ะเพื่อช่วยเหลือคนอื่น
那你会怎么做？
เธอคิดว่าเราต้องทำไงอะ
学妹，
啊？
ยังฟังอยู่หรือเปล่าอะ
抱歉，
ขอโทษทีนะ
我说了些奇怪的话，
ฉันไม่ควรพูดอะไรแบบนั้นอะ
我觉得我快被逼疯了，
ฉันคิดว่าตัวเองเริ่มจะเป็นบ้าเต็มทีแล้วอะฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
我怕我会变成神经病一样，我不知道，我。
好好好，学长，你不要担心啦，
ฉันรู้สึกสติแตกเอาหน้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
直接从源头干掉女鬼不就好了？
เราจะกำจัดร้ายจากต้นกำเนิดของมัน
超度就是这个意思吧？
นั่นแหละคือวิธีกำจัดผี
电视都是这么演的。
ฉันเห็นมาจากรายการคนอวดผี
要是干不掉，大家一起死，
ถูกถ้าเกิดว่าเราฆ่าเธอไม่ได้ทุกคนต้องตายก็ตอนนั้นก็คงเป็นทางเดียวอะ
总比谁自己一个人活着好啊。
คืออะไรของมึงเนี่ย
应该没有那种想要自己一个人活着的人吧？
พูดได้นะไม่มีใครอยากอยู่โดดเดี่ยวหรอก
这样太没义气了。
นั่นแหละถึงเรียกว่าการมีเพื่อน
要是真的有那种人，我一定狠狠抓他几下，
ถ้าเกิดว่าฉันเห็นใครบางคนทิ้งเพื่อนแล้วก็รับรอง
好好教育他怎么做人。
มันต้องเสียใจแน่
你太傻了。
เธอนี่ซื่อเกินไปละ ไอ้เต่านี่ผมว่ามันไอ้เต๋อนี่เฮ้ย
学长，
我去挡他，
นางเอกนี่ว่าฉันถ่วงเวลาให้เธอไปหาเทียนระวังตัวด้วย
你去找大天，注意安全。
ผมว่าไอ้เต๋อนั่นแหละแม่งร้ายนะเนี่ย ผมว่ามันแปลกๆว่ะ
好吧，
มันน่าจะเป็นคนที่แบบอยู่เบื้องหลังแน่ๆ
反正我也不是第一次进男厕了，
เอาล่ะไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันได้เข้าไปห้องน้ำผู้ชายอ้าวเฮียเคยเข้ามาก่อนเหรอ
进就进了。
<laughs> เข้าไปทำอะไรฮะ <laughs> ฮะน้องเหมยอ้าวไม่ใช่เว้ยแล้วไอ้เทียนมันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยเทียนอยู่ไหนอะ อ๋อตรงนี้เหรอ
李天明，
เทียนหมิงเทียนหมิงหลีโอเคครับ เทียนหมิงหลี ฮี ฮี เทียนหมิงหลีอยู่ไหน เรียบร้อยแล้วมั้งไอ้เทียนอะ อยู่ไหนวะ อยู่ห้องนี้นี่
装神弄鬼什么啊？
คราวนี้เล่นอะไรอีกอะฮะ มันสั่นน่ะอย่าบอกนะว่า ไอ้เทียนอยู่ในเนี้ยโอ้โหชัดเจน
嗯？
เฮ้ย ตาย
我一定要拿七星剑劈死那女的！
เอาละตอนนี้ฉันอยากจะฆ่าผีตัวนี้แล้วเทียนเดี๋ยวก่อนนะฉันกำลังช่วยเฮ้ยเอาได้ดาบแล้ว
等我！
เฮ้ย เฮ้ยอย่าแม่งเฮ้ย โอ้ยเทียน
什么东西啊？以为什么贱种？
คิดหรือว่าจะทำอะไรได้ไอ้กระจอก
有种就自己来！
ปล่อยเพื่อนกูเดี๋ยวนี้ เอ้ยมันออกมาแล้ว เอ้ยเทียนมันตายแล้วเนี่ย โอ้โหบิดเบี้ยวเลย ชิบหายแล้วกู ทำไมเทียนเป็นแบบนี้
大天怎么变这样？该死女鬼！
อีผีโรคจิต เฮ้ยต้องหนีใช่ไหมเนี่ยต้องหนีใช่ไหม หนีโอเคครับขอบคุณมาก ทางไหนทางนี้ไปเฮ้ยเดี๋ยวแม่งดักหน้าชิบหายแล้ว เฮ้ยทางไหนโอ้โหไม่มีดักหน้าด้วย เฮ้ยแม่งดักหน้ากูอีกแล้วไปเลย ไอเทียน นี่กูเองน้องเหมยไง น้องเหมยสุดสวยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหแม่งวิ่งไปวิ่งมา โอเคต้องระวังต้องระวังเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเราเข้าไปได้นะ ใช่ป่าวะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยว เทียนเอ้ยไม่เอาใจเย็นเฮ้ยอย่าดักอย่าดักเตรียมตัวหมุนกลับเตรียมตัวหมุนกลับเฮ้ยไม่มี อ๋อขึ้นบน มันจะไม่เป็นไรใช่ไหม
应该，学长，
เต๋อ
你还好吗？
เป็นไรหรือเปล่าอะไปพ้นเอ้ย โอ้โหเรียบร้อย
新桥，
ซินเฉียว
女鬼
เจ้าผี
在他身上，
ที่อยู่บนตัวเธอ
不对，
ไม่เดี๋ยว
他想要杀我，
เธอกำลังต้องการที่จะฆ่าฉัน
他想杀我，大天
ใหญ่นั่น
也被他弄死了。
มันฆ่าเทียนด้วย
大天，
เทียนเหรอ
对，
ว่าแล้วให้ตายเถอะ
该死的。
เฮ้ยหน้ามึง
他来了，
มันมาแล้ว
他来了，
ใหญ่นั่นอยู่ที่นี่เธอควรไปซะวิ่งหนีไป
快走，快走！
อุ้ยหน้าตามันเหมือนไอ้ ซอมบี้ในเรื่อง
怎么办？
ไอ้แซดเน็ตเลยวะ
回头！
จะไปไหนดีอะ
可是这东西
แต่ไอ้สิ่งนี้เอาไงอะ
怎么藏？
ทำไงอะ <laughs> กูไม่รู้ต้องทำไงอะ
趁他还没注意到，
หาจุดที่เหมาะสมเพื่อซ่อนกุญแจ
要快点，绝对不能交给现在的德圈学长。
อ๋อต้องหาที่ซ่อน โอเคเอ้ยใบไซโอเคใบไซเอาไว้ขับไล่สิ่งชั่วร้าย เราต้องหาที่ซ่อนกุญแจนี้ใช่ไหม โอ้คือเพื่อนเราแต่ละคนเริ่มไปกันหมดแล้วอะ โอ้ยไอเทียนก็เรียบร้อยฮะ สภาพ โดนหมกอยู่ในเครื่องซักผ้า มันคงไม่ทางกลับมาเป็นคนได้แล้วล่ะ เฮ้ยเจออีกแล้วใบไซ โอเค2 อัน แล้วซ่อนอันนี้อะไรอะ ฮะ
啊，
อ้าว
好了。
ได้แล้ว เสร็จแล้วเหรออะไรวะง่ายจัง อ้าวใครโทรมาฮัลโหล <laughs> มีคนโทรมาร้อยวันพันปีกว่าจะมีคนโทรมา อ้าวไม่เห็นมีใครขึ้นอะไรมาเลยอะ อะไรเนี่ย
学姐没有接，
เธอไม่รับโทรศัพท์
希望还有人可以找到我藏起来的钥匙。
ฉันหวังว่าจะมีคนที่สามารถหากุญแจที่ฉันซ่อนไว้ได้นะ เฮ้ยทำไมพูดอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวทำไมน้องเหมยกูพูดเหมือนปักธงตายอะ พูดเหมือนแบบกูตายแล้วกูตายแน่ๆอะ เฮ้ยอย่าบอกน้องเหมยตายอะ อันนี้ต้องไปไหน ออกจากชั้นบนสุด ไปที่ประตู ผมว่าไม่ง่ายแน่ๆว่ะ ไม่ง่ายแน่ๆนั่นไงนั่นไงกูว่าแล้ว เฮ้ย
学长，
เต๋อ
我有事想问你。
ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
你的伤不痛了吗？
แผลนายน่ะ ไปโดนอะไรมาเจ็บไหม
要演就演到底嘛。
แสดงได้เหยมากเลยตัวไม่ไอ้ เต๋อ ไอ้เต๋อ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย ไปลงนรกซะ เฮ้ย เอ้ยน้อง ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วแม่งพูดเหมือนปากธงตาย โอ้โห อย่ามาชั้นบนสุดกันแล้วกันนะ เหมือนเขาว่าไงอ่ะอธิบายให้ฟังหน่อย ตอนนี้เธออยู่ไหน ฉันรอมาจะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยที่ห้องเรียนสื่อสารมวลชนน่ะ
啊，
ตี 3แล้ว
林恩，
น้องเหมย
怎么突然打给我？
ทำไมอยู่ๆถึงเรียกตัวล่ะ อ๋อเมื่อกี้สายที่มันโทรเข้าคือ น้องแว่นโทรไป
嗯，这铃声
เสียงลิงโทนนี้
是林恩的吧？
ของเหมยไม่ใช่เหรอ
他怎么没接电话？
ทำไมเธอถึงไม่รับสายอ่ะ ค้นหาแหล่งที่มาของเสียงชิบหายเอ้ยน้องเหมยตาย ว่าแล้วแม่งตัวละครที่ผมชอบด้วย ตายง่ายจังวะ เล่นได้แป๊บเดียวเองกูตายแล้วน้องเหมยกู <laughs> บังคับได้แค่ part เดียวเองเนี่ยนะ พระเจ้า โอ้โห คือตามหาลิงโทนของโทรศัพท์น้องเหมย ไปไวมาก แล้วแต่น้องแว่นเรายังโอเคอยู่ เฮ้ยไกลมาก เมื่อกี้น้องแว่นกระโดดตึกลงมาไม่ใช่เหรอเอ้ยไม่ใช่กระโดดตึกสิโดนไอ้เต๋อ ในร่างผีฆ่านะฮะ ไอ้เต๋อโดนสิง ไอ้เต๋อนะไอ้เต๋อมึงบังอาจทำกับน้องเหมยกูได้ยังไง มึงทำกับน้องเหมยได้ยังไงเนี่ยเอาแล้ว เสียงอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ ไหนวะ หรือว่าอยู่ข้างบนนี้ เสียงมาจากข้างบนนี้เปล่าวะเฮ้ย โอ้โหนี่ไง โอ้กูไม่อยากดูเลยวิ่งเก่งในกูไม่อยากดูเลยอะ โอ้โห เชี่ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย
林恩，
ลินเอิญ
这是真的吗？
นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
怎么会？
เป็นไปได้ไงอะ
林恩，
ลินเอิญ
抱歉，
ขอโทษด้วย
我不是故意要破坏的。
จะไม่คิดว่า ทำมันพังหรอกนะ ดึงออกมาเลยแล้วมีดมันเสียบด้วยอะ
这是，
นี่คืออะไรอะ
你是在保护这东西吗？
นี่เธอกำลังปกป้องสิ่งนี้อยู่งั้นเหรอ ดาบ
为什么？
ทำไมล่ะ
你跟大天发生了什么？
เกิดอะไรขึ้นกับเธอกับเทียน เทียนก็ตายโอ้โหรุ่นน้องตาย2คนเลยอะ ตอนนี้ เทียนกับเหมยตายเฮียตัวละครที่แบบ คิดว่าน่าจะมีบทบาทมากกว่านี้ตายว่ะ
学妹，我们最后
เอาไงต่อเนี่ย
也会像你一样吗？
เวนเอ้ย แม่งเล่นต่อไม่ไหวแล้ววะ <laughs> ขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมผมไม่ไหวแล้ววะแม่ง ตัวละคร2ตัวที่แบบผมมองว่าน่าจะมีบทบาทในตอนท้ายแม่งตายหมดเลย เออว่ะ แม่งเอ้ยโอเคครับงั้นผมจะตอบกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะฮะสำหรับใน part นี้ก็ ขอตัวลาเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่คืออะไร โทรศัพท์เอ้าโทรศัพท์นี่ว่าโทรศัพท์มือถือที่กำหนดค่าดั้งเดิมโดยไม่มีการตกแต่งเพิ่มเติมแค่เนี้ย อะไรวะ โอเคครับงั้นต่อกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับใน part นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับใน part นี้ก็สวัสดีครับผมแล้วเจอกันนะฮะ Here we go.